ก็สวัสดีผมวันนี้มาเล่นเป็นคีร่านะครับผมนะ ลงแรงเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหไม่ทันนาคอร์วะ ง่ายจัดเลยนะ อ้าวเฮ้ย ตัวนี้แทนก็ได้ครับโอเคครับผมได้ นะครับ แล้วก็ มานะ มาปิดนะครับผมน่าจะได้อยู่ ในส่วนของทีดีนะ จ้องสลารอเลยครับ โอเคครับผม ก็วันนี้ก็มาเล่นเป็นคีร่า ง่ายๆแล้วกันนะครับนะในการเดินเกมนะครับผมนะ เราเจอเป็นนาคอนนะครับหลายคนคงอาจจะ เล่นคีร่าแพ้นาคอนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่า มันต้องเล่นประมาณไหนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเอามังกรนะครับผมนะต้นเกมนะได้เปรียบ ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ค่อยๆเล่นไปนะครับอันดับแรกนะครับเราพยายามเช็คเงินนาคอนครับนาคอนจะมีจุดเด่นก็คือ1ฟาร์มเร็ว2ออกเลนเร็วนะครับจะค่อนข้างผิวกว่าเราครับ mobility สูงนะครับผม ส่วนเรานะครับเป็นตัวที่ burst damage แรงมากนะครับ บอกเลยว่าเหยียบโดนมีเรื่องครับผม แต่ข้อเสียคือจะช้ากว่านาคอนนิดนึงครับผม แต่ damage นี้อาจจะแรงกว่าเยอะนะครับ นาคอสต้องเล่น late นะเราจะเล่นเป็นต้นกลางได้นะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน รองเท้าก่อนนะครับ เราจะได้วิ่งฟาร์มนะครับนาคอสเขาไม่ต้องออกรองเท้านะเพราะว่าเขาเร็วอยู่แล้ว เราต้องหา จุดแก้นะครับ โอเคผม แล้วก็ถ้าเกิดว่านาคอสช่ำนะครับมันแก้เราได้จริงๆนะ รู้ไหมเราควรทำไหมครับเราควรที่เล่นรองเท้าเกาะนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน โอ้โหเหยียบไม่โดนเลยครับ เหมือนเขาอ่านผมบอกด้วยว่า ต้องผมมี skill อะไรครับ โอ้ยเหี้ยอันนี้ช่ำจริงครับ เล่นถูกจังหวะด้วยครับ โอ้โหน่าจะเหลืองว่ะ ถ้าเขาเล่นนะ เป็นไงครับเจอเหลี่ยมหลบ สวยเลยดี โอเคครับผมกลับมาครับแล้วเราก็ค่อยออกกลับออกไปฟาร์มนะ มา อันนี้ก่อน โอเคครับผม ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่น นาคอสออกบนอีกแล้ววีมันก็เหลืองนี่ไปกดหน้าป้อมครับ โอเคครับผม อย่าพลาดที่นาคอสเยอะก็พอครับกูเล่นยาก เดี๋ยวเราจะได้ดาบแซดแล้วนะครับ ดาบแซดนี่คือแบบว่า แบบ combo คีร่าแรงมากนะครับ คือผมเคยไปลองเล่น rune อื่นนะคีร่าที่ไม่ใช่ rune นี้ครับ rune คี16เนี่ย แม่งแบบโคตรเบาอะคีร่ามันต้องใช้ rune ให้ถูกด้วยนะครับ หลายคนคงอาจจะ เล่นแล้วไม่เกิดนะ ลองเช็ค rune ดีๆนะครับผมว่าทำไมมัน เอาง่ายๆเล่นตาม top serv ก็ดี บางคน top serv มันก็ปั่นนะครับ คุณ ดูดีๆว่า เล่นกับอันที่ top serv หลายๆคนมาเล่นอะบางคนมันปั่นนะครับ บอกเลย หรือว่า เขามีสูตรนะ ง่ายๆเขาก็มีสูตรนั่นแหละ โอเค แต่ว่าเราอาจจะเล่นตามสูตรเขาไม่ได้ เฮ้ยได้ปะ โอเควิบสวย การเล่นการแก้ฟอร์เรนก็คือพยายามเหยียบนะครับ แล้วก็ skill สองนานๆหน่อย ให้มันลำไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ คีราตัวปั๊มดาวดีที่สุดนะครับ แต่ว่าแผ่นนี้ผมยกให้ชินแล้วกัน ชิน number one นะครับ ฟอร์เรนกลัวควาย เอาแล้วไปด่าเขาทำไมเนี่ย meta นี้ต้องยกให้นะครับ เฮ้ย มาดิครับ ลองเช็ค damage ก่อนอุ้ยโตโร่เหยียบเข้านะ ขนาด skill มี skill 2อะเนี่ย ยังโคตรแรงอะ เหยียบโตโร่เข้าอยู่ครับ ถ้ามี skill 2อีกเนี่ยผมเล่นคาป้อมเลยนะตีดิ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร เหลือง บอกเลย อย่าซ่ากับผมนะครับ อ่าน skill ผมไม่ออก โม้ไปเรื่อยเลยครับ โอเค ไปครับ เราเล่นเป็นอันนี้ดีกว่า มีแอนเน็ตมันจะล้วงยากนะครับ ถ้ามันโซนดีครับ เนี่ย ดีจัด โอเค ผมเกิดใหม่ผมมาฟาร์มนะ เจอนาคอส โอ้โห แม่งหลบเหยียบผมได้ตลอดเลยว่ะ ผมเหยียบไม่ค่อยแม่นหรอวะ ถ้าผมเหยียบโดนมันก็ตายนะครับ แต่ว่าผมเหยียบไม่โดนเนี่ย โอ้โหทุกคนผมตายสองละ มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ้าวฟอริน โอเคครับ มา โอ้โห สวยครับ เอเน็ตหลายทีแล้วจริง ก็จริงนะแม่งผมไม่ค่อยชอบเลย ถ้าเจอเอเน็ตผมกดเอเดนดอร์เลยนะ แต่ก็ เอเดนดอร์ยิ่งโดนง่ายนะครับ ไม่มี skill หลบอะไรครับ โดนมันยัดทีมีเหลืองเลยนะ โอเคผมเล่นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่านาคอสมันค่อนข้างผิวนะครับ มารวม มาครับ ผมจะเล่นของแก้นาคอสนะ เรียบร้อยครับ มีเหลือง มีเหลืองครับผม ไปดิ โอเค ฟอเรน เออ ไม่น่าเลยวะ มันแปะหรือยังวะ อ้าว ไปข้างหลังเฉยกูตีเป้านี่ครับ หวานเจี๊ยบ โอ้โห หมามึงเข้าไปได้ไงนะ น่าจบแล้วนะทุกคน เอาหมาทำอะไร แม่งโยนจัด นึกว่าผมจะแทงให้เหรอ มึงจะแทงให้ได้ไงเพื่อน มาแทงให้ <laughs> หลอกหลอกครับ เอาไอ้เหี้ย หลอกกูกลับ โอเคไม่ตาย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย